เนี่ยครับ พอมันหายขุ่นแล้วเนี่ยใสแล้ว <laughs> ผมเริ่มทำมาไหน เริ่มเป็นนี่เริ่มจะใสหมดละ พอมันหาย พอมันขุ่นให้มันขุ่นเลย พอมันแห้ง <laughs> มันใสปิ๊งเลย แล้วไม่มีรอยทีแปรงอะไรด้วยดู นี่เหมือนยังแห้งไม่ดีก็คอยมันนะคอย พอมันแห้งสนิทมันปิ๊งเลย เหลือ อีกพวกนี้ใช่ไหม ความใสมันต่างกันเลย อันนี้ มันนี้ยังมีขุ่นโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำหมดนี่ผมก็จะนอนละ อันนี้อาจจะไปทำตอนเช้าเสาหกต้นไปติดตอนเช้าเนี่ยแกะ support โอเคครับเสาหกต้นโอเคครับ เหลือกี่แก้วเนี่ย5 แก้ว9 แก้วโอเค เลยต้องแกะยอดนะเนี่ยแก้วหลวงปู่ทวดเนี่ยโอเคครับ ไปแล้ว วิดีโอพิเศษ2ครับ <laughs> ให้ดูเปรียบเทียบพอแห้งแล้ว ผมอยู่สวนแห่งก็เลยครับ <laughs> ซ่อมแก้วอีกครับไม่ใสพอเราไม่ให้ผ่าน <laughs> ไหวแล้ว ครับต่อแล้วครับเหลือแก้วที่เหลือโอ้โดน แค่นี้ ความใสต่างกันด้วยครับ <laughs> ต้องเอามาเปรียบเทียบนี่ ลิบลับ ลิบลับ โอเคครับไปแล้วครับ สวัสดีครับครับ